สวัสดีค่ะ Tai Chi Secret EP นี้นะคะ เราจะมาฝึกไท้เก๊กริมทะเลกันค่ะ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ โอ้โห ให้ฝึกทั้งวันก็ไม่เหนื่อยค่ะ ลมเอื่อยๆ แดดอ่อนๆนะคะ ฟินค่ะ หลังจากฝึกเสร็จแล้วเราก็กระโดดลงน้ำเลย คลายร้อนนะคะ ท่านี้เป็นอีกท่านะคะที่ทำซ้ำบ่อยมากนะคะ ในมวย yang 85 เนี่ย เก๊ก 2 ก็ทำ3ครั้ง เก๊ก 3 ก็ทำ3ครั้งนะคะ แสดงว่ามันจะต้องมีความสำคัญอะไรสักอย่างนะคะ ทำไมถึงต้องทำบ่อยขนาดนั้น แล้วการทำท่านี้มีประโยชน์กับร่างกายเรายังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ถอยหลังผลักลิง หรือที่ภาษาจีนนะคะ จะเรียกว่า dao nian hou นะคะ มาค่ะ เริ่มจากการจัดระเบียบร่างกายให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จะมีการวางเท้าหน้ากับเท้าหลังนะ เท้าหลัง ขาหลัง ปลายเท้าเปิดไป 45 องศาทิศนี้ เท้าหน้าตรงทิศด้านนี้นะคะ หน้าสะดือ เข่าเท้าหน้าอยู่ทิศเดียวกันนะ อย่าปีดผิด บิดตัวงี้ผิด บิดสะดือมา บิดสะดือมานะ หลังจากปรับแล้วนะคะ ถ่ายน้ำหนักค่ะ ถ่ายน้ำหนักทั้งหมดลงไปที่เท้าหลังของเรา แบ่งให้ชัดเจน ตอนนี้เราแบ่งอยู่ที่เท้าหลังซีกนี้ วิธีเช็คว่าเราผ่อนจมจริงไหม เราลอยขาหน้าขึ้นมาเลยค่ะ ยกขึ้นมาเลย ถ้ายกได้แบบนี้แสดงว่าขาหน้าไม่มีน้ำหนักและถูกต้อง
ใช้ขว้าของขาที่อยู่ข้างหน้ายกขึ้นมานะคะ โดยที่ขาด้านหลังไม่ขยับเลยนะคะ
แต่ถ้าบอกว่าให้ลอยขาหน้าแล้วทำแบบนี้ ผิด เพราะว่ามีการถ่ายน้ำหนักอีกไม่ใช่นะคะ แสดงว่าเรายังแบ่งแยกเต็มว่าง100กับ0ได้ไม่ 100% ให้ทำใหม่พยายามทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ได้อากาศดีๆแบบนี้นะคะ ถ่ายน้ำหนักถ่วงจมลงซี่ขวาให้เรียบร้อยนะคะ โอเค เช็คว่าเราผ่อนจมร้อยจริงไหมลอยขาหน้าค่ะ นี่ ลอยได้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของแขนและมือกัน จากการยืนจั้นจวง วงแขนของเราที่เปรียบเสมือนคันธนูก็ยังคงอยู่นะคะ แต่เราแค่เปลี่ยนตำแหน่งมือนิดหน่อยนะคะ ให้เป็นลักษณะนี้ นะ โค้งกลมนะคะ โค้งกลม อันนี้ก็ยังโค้งกลมอยู่นะคะ แค่ปรับตำแหน่ง นิดหนึ่งนะคะ เราจะบิดไปด้านขวา การบิดของเรา เราไม่ใช้แขน เราจะใช้ขั้วตัวนี้นะคะ ขั้วด้านขวาของเราเนี่ย กดลงไป แล้วก็บิดมันนะคะ บิดจากขั้วนะคะ เห็นไหม บิดไปให้สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ แขนมันจะยกขึ้นมาเอง แล้วบิดกลับ ใช้ขา ยันพื้นมาที่ขั้วบิดกลับ ลอยขาซ้ายนะคะ เสร็จ วางเท้าซ้ายไปด้านหลังนะคะ วางเฉียงนะคะ สังเกตดูเห็นไหมคะ พยายามล็อกทุกอย่างไว้ให้อยู่กับที่นิ่งที่สุดนะคะ คราวนี้เราถ่ายน้ำหนักผ่อนจมไปที่ซีกซ้ายนะคะ ซีกซ้าย เราถ่วงจม นะ ปึ๊บ เราบิดไปทางนี้นะคะ โดยใช้ขั้วซ้ายนะ คราวนี้ใช้ขั้วซ้าย ผ่อนจมให้เรียบร้อย ก้นกบเก็บนะคะ ขั้วซ้ายบิด บิดนะคะ ไปให้สุด ไปให้สุด ผ่อนคลายทุกอย่างไปให้สุด สังเกตดูว่าหัวเข่าก็ไม่ได้ขยับนะ เราเอาขั้วบิดกลับ ขั้วบิดกลับ ขั้วซ้ายบิดกลับ เห็นไหม สังเกตว่าตอนทำเนี่ยเข่าเราอะไม่ขยับไปไหนนะคะ เราใช้ขั้วเป็นตัวบิดนะคะ พาตัวเราไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น น้ำหนัก ที่เราถ่ายลงไปใต้เท้าอ่ะ มันก็เหมือนเรายืมแรงดินนี่แหละ เหมือนยืมแรงดินเป็นการสะท้อนแรงขึ้นมา ทำให้เราใช้อะไร ขา ตัว มือ ใช่ไหม ทุกครั้งอาจารย์ย้ำแบบนี้เสมอนะคะ หลังจากที่เรา บิดไปข้างนี้เรียบร้อย บิดกลับแล้ว อีกทีหนึ่งนะคะ จมเรียบร้อยแล้ว ลอยขาหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิด วางไปข้างหลัง สังเกตดู อย่าวางแบบนี้นะ เห็นไหม หรืออย่า วางแบบนี้ เอียงกระเทเล่ไม่ได้นะคะ มันเอียงมันยืนไม่อยู่ มันต้องวางให้มั่นคง ก็คือ ความห่างระหว่างสองเท้า สมมติลากเข้ามาก็จะประมาณ 1-2 กำปั้น นะคะ ลักษณะของการวางขา อย่ามาแบบไม่มีพื้นที่อย่างนี้เลยไม่ได้ ยืนไม่ได้นะคะ เอาใหม่ วางขา บิดตัว ต้องบอกว่า <laughs> ยืนบนทรายที่มันจะยืนไม่อยู่นะพื้นมันจะเอียงๆแล้วมันก็จะจมมาก แต่ก็เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งในการฝึกบนหาดทรายนะคะ การฝึกท่านี้ให้เชี่ยวชาญบ่อยๆนะคะ จะมีประโยชน์ก็คือ 1. จะช่วยทำให้เรารู้จักการผ่อนจม ที่แท้จริง นะคะ เราจะสามารถผ่อนและจมได้จริงๆนะคะ 2. จะทำให้เราสามารถรู้จักยืมแรงดินขึ้นมาใช้ผ่านตัวเราได้นะคะ 3. จะช่วยทำให้ขว้าเราเนี่ยมีชีวิตเปิดได้ปิดได้นะคะ ซึ่งบริเวณขว้าตรงขาหนีบตรงนี้นะคะ มันจะสัมพันธ์กับตรงหัวไหล่ ให้สังเกตดูเวลาคนที่แบบ ไหล่แข็งติดยึดขว้าเราก็จะแข็งไปด้วยนะคะ พอเราทำท่านี้บ่อยๆ ได้ยืดได้คลายเอ็นเส้นนี้นะคะ มันก็จะส่งผลให้หัวไหล่เราที่ติดที่แข็งเนี่ยมันคลายตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยยืดเอ็นเส้นขาด้านในนี้นะคะ ไปถึงหลังถึงแขนเราเลยนะคะ เรียกได้ว่าคลายเส้นเกือบทั้งร่างกายเลยทีเดียวค่ะ ทำบ่อยๆนะคะ นอกจากเลือดลมจะไหลเวียนดีจากการที่เส้นเอ็นในร่างกายเราเนี่ยมันได้คลาย มันไม่ติด มันไม่ยึดนะคะ เรายังจะได้เรียวขาที่สวยงามนะคะ ไม่มีเซลลูไลท์ด้วยนะคะ <laughs> ขนาดกินเยอะขนาดนี้นะ นี่ คุณสาวๆต้องห้ามพลาดเลยขยันฝึกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ใส่บิกินี่ลงน้ำได้อย่างสวยงาม ยังไงนะคะ โอฝากให้เพื่อนๆช่วยกันกด subscribe ช่อง taichi diva ให้โอด้วยนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วครั้งหน้ามาดูกันนะคะว่า โอจะพาไปเปลี่ยนสถานที่ฝึกไท้เก๊กกันที่ไหนอีกนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยว ลงเล่นน้ำเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ